นี่ก็สิมาเก็บสีเล็กน้อยครับมื้อนี้ แผลบ่ใหญ่ <coughs> แผลนี้นะครับ <coughs> จะเก็บวันนี้ เฉพาะที่นะ ไม่ได้พ่นหมดชิ้นนะครับ นี่ แล้วก็อีกแผลหนึ่งก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งแผล แล้วก็มา <coughs> ชายล่างนี่นะครับ ชายล่างมาเรื่อยๆ จนไปถึงข้างหน้าตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวจะเก็บใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เก็บให้เสร็จหมดเลยนะครับ